ไอ้ทุกขเวทนานั้นไม่มีใคร ต้องการไม่มีใครยึดมั่น เพื่อจะเอาจะเป็น แต่มันจะยึดมั่นไปโดยตรงกันข้ามคือถ้าจะโกรธจะเกลียดจะกลัว ไปยึดมั่นข้าม ไอ้สุขเวทนานี่ มันต้องการจะเอา ยึดมั่นเข้า เมื่อเกิดความรู้สึก หนัก ไอ้ของที่เรารักเนี่ยไปยึดมั่นเข้ามันก็หนัก มันจะมีความหลงไหลมีความหึงหวง มีอารักขา มีการหวงกั้น จนได้เกิดทะเลาะวิวาทฆ่าฟันกันตาย เพราะเรื่องความสุข ถ้ายิ่งเป็นสุขทางบ้านเรือนแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นมากขึ้น นั่นเดี๋ยวนี้เราสังเกตดูอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในในโลกนี่ มันมาจากความสุข ชนิดบ้านเรือนนั่นแหละ คนหลงไหลคนยึดมั่นถือมั่นคนหวงกั้นอารักขา ก็เป็นเหตุให้ต่อสู้กัน ส่วนความสุขที่เกิดจากพรหมจรรย์ของบรรพชิตนี่ ไม่มีใครแย่ง ไม่มีคู่แข่งขันไม่มีใครแย่ง มันก็ไม่เกิดเรื่องอย่างนั้น มันจึงเป็นความสุขที่ เรียบร้อยกว่าสงบเย็นกว่า ไม่ทำให้เกิดเรื่อง ฆ่าฟันกัน ขอให้เข้าใจคำ ว่า อาศัยเรือน หรืออาศัยเนกขัมมะนี่ไว้ดีๆอาศัยเรือนเขาเรียกว่าเคหสิตะเคหสิตะ แปลว่าอาศัยเรือนหรืออยู่กับเรือน ส่วนอาศัยเนกขัมมะนี่เรียกเนกขัมมะสิตะเนกขัมมะสิตะ นี่คำว่าสิตะเติมท้ายเข้าไป เนกขัมมสิต เคหสิต เคหสิตะ อาศัยเรือน เนกขัมมสิต อาศัยเนกขัมมะคือการออกจากเรือนอยู่นอกเรือน ทีนี้มันก็มีปัญหาที่ว่าเรา ไม่เท่าไรก็ลาสิกขาออกไปอยู่บ้านเรือนอีก เราจะทำอย่างไร เราจะไปหลงกับความสุข บ้านเรือนนั่นอีกหรืออย่างไร เนี่ยส่วนมากก็ลาสิกขาไปอยู่กลับบ้านกันทั้งนั้น มันก็ไปพบกับเรื่อง อาศัยเรือน เคหสิ มันจะมีประโยชน์อะไร ในการที่คุณมาบวช พักเดียวศึกษาเรื่องเนกขัมมะพอรู้เรื่อง แล้วก็กลับไปอยู่ในกอง เคหสิ อาศัยเรือนอีก ผมว่ายังดีนะยังดีนะจะได้รู้จักสองอย่าง สำหรับเปรียบเทียบ สำหรับเปรียบเทียบ ว่าสุขเวทนาที่อาศัยเรือนนั้นเป็นอย่างไรที่อาศัยเนกขัมมะนี่เป็นอย่างไร สมมติเรากลับไปครองเรือนอีกมีสุขเวทนาชนิดอาศัยเรือนอีก ก็คงจะไม่ ไม่หลงไหลมากเหมือน เหมือนก่อนก่อนหน้านี้ ที่ยังไม่เคยรู้ เรื่องสุขที่อาศัยเนกขัมมะเลย เราจึงใช้คำให้ฟังกันง่ายๆว่าสุขร้อน หรือสุขเย็น สุขอาศัยเรือนนะมันสุขร้อน ต้องร้อนต้องหนักต้องร้อนต้อง กระวนกระวาย นี่สุขที่อาศัยเนกขัมมะนี่ มันร้อนไม่ได้อะ มัน ก็เยือกเย็น ถ้าเราได้รู้รู้ได้ชิมรสในสุขที่เยือกเย็น บ้างแล้วเราก็คงจะไม่ลุ่มหลงในสุขร้อน บางทีจะ รู้จักควบคุม อย่าให้มันเป็นสุขร้อน เต็มที่ มันคืออย่าไปหลงกับมันนั่นเอง ความสุขที่อาศัยเรือนเป็นที่ตั้งแห่งกิเลสโดยเฉพาะคือ ราคะ หรือตัณหา ก็ จากนั้นเอง ที่ที่มันอาศัย เนกขัมมะ อาศัย ปัญญาอาศัย สติอันนี้มันก็ แปลกไป มันคงจะรู้จัก จัด จัดจัดรู้จักปรับปรุง จิตใจของเราจิตใจของเราจะไม่ลุ่มหลงไอ้เรื่องความสุขเรือนเรือนมาก ไอ้ความสุขร้อนร้อนยุ่งยุ่งสกปรก คงจะพอใจในความสุขที่เรียบรื่น สงบเย็นหรือว่ามันสะอาด บางทีมันมันร้อนขึ้นมาเพราะสุขเหย้าเรือน ก็อย่านึกถึงสุขเนกขัมมะที่เยือกเย็น ไปลบล้างเสีย ไปเลิกล้างเสีย อย่าให้สุขร้อนๆนั่นมัน มีพิษ มีมีพิษร้ายต่อไป ที่ต้องสังเกตให้ดีก็คือว่า ไอ้ความสุขสุขเนี่ย ไม่ใช่วัตถุประสงค์มุ่งหมาย ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสท่านท่านไม่ได้ตรัสเป็นความมุ่งหมาย ของมนุษย์ ท่านตรัสว่าไอ้สิ้นสุดแห่งความทุกข์ นี่ขอให้รู้กันว่าด้วยถ้ายังไม่ไม่รู้นะว่าไอ้ สิ้นสุดแห่งความทุกข์ ทุกขัสสะอันตะแปลว่าสิ้นสุดแห่งความทุกข์ เมื่อการที่เรามาปรารถนาความสุข สุขชนิดไหนก็ตาม มันไม่ถูกอ่ะมันไม่ถูก มันจะสุขอาศัยเรือนหรือสุขอาศัยไม่เรือนไม่อาศัยเรือนก็มันก็ยังไม่ถูก เพราะว่า มันยังมีปัญหาเหลือ ถ้าไปพอใจในความสุขอย่างใดก็ตามมันจะมีปัญหาเหลือสำหรับเป็นทุกข์ นั่นเรามาบวชนี่เราต้องรู้ว่า พรหมจรรย์นี้ เพื่อที่สุด สิ้นสุดแห่งความทุกข์ ทุกแห่งในในพระบาลีทุกแห่งจะพูดถึงเรื่องว่าทุกขัสสะอันตกิริยายะเหมือนที่เราสวดตอนเช้าๆ ทุกขัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุ เอหิภิกขุ ทุกขัสสะอันตกิริยายะ สัมมจริยังจรถะ เอหิภิกขุ พรหมจริยัง จรหิทุกขัสสะอันตกิริยายะ มาบวชมาประพฤติพรหมจรรย์มาบวชนี่เพื่อทำที่สุดแห่งความทุกข์ ท่านไม่ได้ใช้คำว่ามาบวชเพื่อทำความสุข เพราะคำว่าสุขนี่มันมีความหมายแบบหลอกลวงเสมอ แล้วถ้าเป็นเวทนาด้วยแล้วแล้วก็ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหลอกลวง เวทนาไม่เที่ยงเวทนาเป็นทุกข์เวทนาเป็นอนัตตา จึงจึงไม่ไม่เอามาเป็นจุดประสงค์มุ่งหมาย ของการประพฤติพรหมจรรย์ ที่ถ้าว่าเราเพิกถอนจะได้ ทั้งความสุขทั้งสองชนิดนี่แหละ จะเป็นที่สุดแห่งความทุกข์ โดยสมบูรณ์ เราจะไม่หลงแม้ในความสุข ที่เป็น อาศัยเนกขัมมะ ไม่หลงความสุขชนิดไหนหมดดีกว่า นี่คือประพฤติพรหมจรรย์ ถ้าจะเอากลับไปใช้ที่บ้าน ก็ได้เหมือนกันน่ะ จะทำที่สุดแห่งความทุกข์ อย่าไปเชงเง้อหาความสุข ให้มันหลอกลวง มุ่งแต่จะสิ้นสุดแห่งความทุกข์ ถ้าว่าความสิ้นสุดแห่งความทุกข์มันเป็นความสุข มันก็มีความหมายอย่างอื่นแหละ เป็นความหมายที่ว่ามันไม่ไม่มีอะไรรบกวน มันไม่เป็นสุขเวทนาสำหรับยึดมั่นถือมั่น